รถเหมือนกันแต่ว่าเป็นรถใหญ่กับรถมอเตอร์ไซค์ครับเฉี่ยวชนกันแล้วก็ลงมามีปากเสียงกันแบบนี้ครับ โอ้ต่อยกันกลางถนนเลย
อุ๊ย โอ้โฮ
อ้าวนี่ ดูคลิปนะฮะคุณผู้ชมครับฟอร์จูเนอร์กับมอเตอร์ไซค์ครับลงมาสาวหมัดใส่กันแบบนี้ด้านหน้าบิ๊กซีสายไหมสุขาภิบาลห้ากทมครับน่าจะมีการเฉี่ยวชนกันเกิดขึ้นแล้วฝั่งของคนเสื้อเหลืองที่ขี่มอเตอร์ไซค์ มีการตัดหน้าหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะฮะแล้วคนขับฟอร์จูเนอร์เขาก็ลงมาเอาเรื่องแล้วก็ทะเลาะวิวาทกันอย่างที่เห็น เอาล่าสุดนะครับคุณดุ๊กภูมินครับนักข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับฝั่งคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับชื่อว่าคุณรัตนชัยอายุหกสิบสองปี
อืม
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยครับยี่สิบกรกฎาคมช่วงแปดโมงครึ่งเวลาเร่งด่วนเลย
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาบนถนนสุขาภิบาลห้าพอมาถึงหน้าห้างปุ๊บฟอร์จูเนอร์คู่กรณีขับออกมาจากห้างแบบกระทันหัน ทำให้มอเตอร์ไซค์ของเขาเสียหลัก
อืม
เกือบจะชน คู่กรณีที่ฝั่งขับฟอร์จูเนอร์เนี่ยลงมาแล้วก็ยั่วยุ จนทำให้มีการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันเจ็บที่หน้าด้วยชี้ให้ดูตรงโหนกแก้มเนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่แผ่นหลัง แล้วฝั่งฟอร์จูเนอร์พอต่อยเขาเสร็จก็หลบหนีไปฮะ
ก็มีโหนกแก้มเนี่ย โหนกแก้มทีแรกบวมกว่านี้อีกแต่นี่มันยุบแล้วแล้วก็ ตรงเนี้ยมันก็ขัดขัดเจ็บเจ็บ ขอค่าทำฝันนะทำร้ายร่างกายแล้วก็ ซ่อมไอ้สีรถที่มันถลอกชุดชุดสีนี่ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดพันละเกือบหมื่นนะเอาพูดง่ายๆแต่ยังไม่รู้เท่าไหร่แล้วต้องตกลงกันก่อน
อ่ะยืนยันนะครับเดินหน้าดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วก็ต้องการเรียกค่าเสียหายค่าซ่อมรถค่าทำขวัญหลักหมื่นนะครับ
ก็มี ก็มีโหนกแก้มเนี่ย แก้ม ทีแรกบวมกว่านี้อีก
ค่ะ
ใจเย็นๆนะขับรถ
อืม ถ้าฝั่ง ฟอร์จูเนอร์ มีอะไรจะชี้แจงก็เปิดพื้นที่เต็มที่นะคะ